สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KET EZ ครับผม วันนี้ผมจะเล่นจะมาเล่นเลอบังไปรษณีย์กับเซตที่โกงที่สุดในเลอบังนะ ผมได้ลองมาหลายเซตแล้ว ผมว่าเซตนี้แหละคือโกงที่สุดครับผมเซตนี้ ทุกคนอาจจะงงๆว่ามันคือเซตที่อะไรนะครับ แต่ว่าผมก็ จะจะบอกว่ามันคือเซตเซตจากอนาคตนะทุกคน เซตแห่งอนาคต ผมได้ลองเล่นไปตาสองตาแล้วมันโคตรเข้ากันเลย โอเค จริงๆนะเว้ยนี่ประกอบไปด้วยอะไรวะเนี่ย สีทองค้อน teleport ครับผม นี่โหตัดนางฟ้า นี่สุดท้ายก็เครื่องบิน เครื่องบินนี่ไม่รู้ได้ไม่รู้มันมาจากไหนนะเครื่องบินเนี้ย แล้วก็เลดมอนครับผมโทรโข่งครับผม ถ้าเซตนี้ชนะรอผมว่าไอ้ไก่ได้เลยครับผมเซตนี้ชนะ ผมว่าเซตนี้ต้องชนะแน่นอน เซตนี้เหมาะกับการด่านอะไรใครดูผม เซตเซตนี้เหมาะกับรถไฟครับผมเฮ้ยผมว่าเป็นผมเป็นคนเดียวที่เล่นตัวเก่าอย่างเงี้ย เชื่อผมเชื่อผมผมผมตื่นเต้นมากรอบนี้ตื่นเต้นมากจริงๆอือเจอใครครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดิครับมามาได้หมดได้หมดขอโอ้โหคนสองแย่ว่ะแย่ว่ะงานหยาบแล้วทุกคน จี้หน่อยดิโอ้โห <laughs> โอ้โหตัดนางฟ้าเจ็ดห้าเอาเกาะเจ็ดห้าป้องกันซื้อต่อโอ้มันจะไปโอ้โหเราแพ้แน่นี่ผมจี้เราแปลกๆนะจี้เรา
สอง
คอยดูคอยดูเซตผมนะครับทุกคนเซตผมมันอะแบบโคตรเฟี้ยวอะ
เก้า
เก้าเก้าเอาดิเอาดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ตาฉันแล้ว
สิบสองเลยครับสิบสองไปเลยครับทุกคน
สิบสอง
ไม่ต้องกลัวครับผมเรามีเลดมอนอยู่ตอนนี้ อืมดูครับผมจังหวะนี้ ไม่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สิบสองอีกหนึ่งทีโอ้
เก้า
ได้ได้ได้อยู่ได้ได้อยู่นะครับทำไมเครื่องบินไม่ออกผมลองมาแล้วเครื่องบินไม่ค่อยออกนะครับเอ้าไอ้เหี้ยเลดมอนไม่ออกโอ้อะไรเนี่ยเซตกูอายเขาเนี่ย เซตนี้มันอาจจะ ป๋องแปงนะครับผมเพราะมันไม่มีหมวกกันนะเซตนี้ไม่ไม่มีของกันตายนะเอาไว้เล่นขำๆนะเซตนี้ โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย ไม่เอา เกิดโชว์เท่นะเว้ยจะฆ่ากูขอร้องไม่เอา เฮ้ยเพื่อนใจเย็น โอ้โหไม่ได้โชว์เลยเล่นมันไม่ออกเลยได้ได้อยู่ทุกมัน สิบสอง สวยครับผม
สิบสอง
เลอบังไปรษณีย์เป็นตัวที่ทอยแม่นอยู่แล้วนะครับผม นี่มาครับเลดบอลมาแล้วเลดบอลมาแล้ว
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
อืม เด้งนี่เป็นไงเป็นไงสัตว์
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
โอ้โหแลนหุ่นด้วยมาดีสัตว์ โอเคแล้วก็เบิ้ลสี่อีกทีได้ป่าวะ โอ้โหไม่เบิ้ลว่ะ เตะไม่เตะ วิ่งเออ วับวับ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
อืมโดนโดนมันโดนมันโดนผมเซิร์งแน่โดนผมเซิร์งแน่
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ไม่เอาจะมาตบอะไรวะของเต็มนะจี้เต็มนะไอ้นี่มีเมียนมีเมียนจี้เต็มตบจะตบมันดู เนี่ยแอคเลยแอคเลย ตัดนางฟ้าไปน้องตัดไปน้องตัดตัดน้องตัดเลยนะโอ้มันยอมจ่ายว่ะอย่าแค่ดูครับผมดูดู ดูครับผมเป็นไง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
โอ้โหเครื่องบินไม่ออกเลยว่ะเครื่องบินมันออกไงวะก็ ตกหรือผ่านก็นี่หว่าก็ผ่านแล้วนะหรือไม่นับเล่นมอนผ่านมันไม่นับวะ ไม่รู้อะถ้าผมก็ลองมันก็ไม่ออกกันนะไอ้เครื่องบินเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
เฮ้ย เกินไป เฮ้ยผมตายเลยหมดเดี๋ยวมันจะจบวิกผม
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยผมมีเกาะนะ ผมจะทอยเบิ้ลสี่เฮ้ยไม่เบิ้ลเนี่ย โอ้โหไม่เบิ้ลจริงด้วย งานหยาบแล้วเลดมอนหมดแล้วด้วย
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
อืมเด้ง ไม่เด้งเหรอโอ้ไม่เด้งไอสัตว์ โอ้โหเอ้ยสวยครับมันทอยแปดลงสิบมันจะเด้งดึงนั่นไงเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้วเอาแล้วมันมันมันถ้ามันฉลาดนะมันมันจะปักวางงี้โอเคมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหมันฉลาดว่ะสามเฮ้ยได้อยู่มั้ง โคตรแพงเลยหกเอ้ยได้อยู่ไม่แพงไม่แพง น้องไม่แพงน้อง
ไม่นะ
เด้ง
ยึดพื้นที่สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เด้ง เด้งเหรอวะ สวยครับสวย
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
นี่ครับผมเป็นไง เด้งอีกลืมไปเด้งรอบเดียว เนี่ยเซตนี้ผมเซตนี้ตกเครื่องบินไม่ออกถ้าเครื่องบินออกจบเลยนะผม
สี่
โอ้โหมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วคน ไม่ออกหรอกเด้งมึงอะ อ้าวจบครับจบตกมินเนียน
หก
โหขี้อะไรไม่เอา ขอขอขอเด้งฝั่งนู้นเด้ง วิ่ง
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
โอเคเอาเอามาก่อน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 เอาก่อนดูแลนด์มาร์คเราเต็มดูแลนด์มาร์คก็ดีเยอะมาก เซตเซตนี้คือเซตแห่งอนาคตครับผมผมทดลองมาหลายครั้งแล้ว ตกเวผมเลอบังคนนี้
เจ๋งอะ
โอ้โหอะไรเนี่ยเกินไปปะเกม ว่าผมไปไหนดีผมผมจะไป เฮ้ย เราจบวิกได้ป่าวะ โอเคเราน่าจบได้นะ โอเคเราจะเบิ้ลสิบสองใช่ป่าวะ สิบสองไปออกเกาะนะออกเกาะนะ
สิบสอง
เฮ้ยเฮ้ยสวยอ๋อสวยสวยเด้งเด้ง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เด้ง ไม่เด้งไอ้สัตว์ งั้นเราหกเราหกก็ได้ โอ้เป็นแปด
แปด
เฮ้ยออกเกาะ
อู่รถไฟ
สวยผม ห้า ตบมินเนี่ยนะครับอืมแบบเซตนี้คือเซตแห่งอนาคตนะครับเซตนี้
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไงครับ เครื่องบินที่เครื่องบินไม่ออกเลยครับแต่ตกมินเนี่ยนได้ครับเซตนี้ คือคือเซตแห่งอนาคตเอาไว้เล่นขำๆครับคือเซตนี้ผมชอบมากเซตนี้ เลอบังผมชอบผมขาดเลอบังตัวเดียวนะถ้า ไม่รู้เลอบัง ก็กดอีกตาเพื่อใครแน่ใจว่า เราเกมไม่ได้อวย กดด้วยความมั่นใจเพราะนี่คือลูกรักของผมไงเลอบัมเอ้ยเลอบังอ่ะคือลูกรักของผมไงเข้าใจปะ ก็ได้ทุกรุ่นนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอ้าเจอเฟยเฟยครับ ขอคนแรกได้ปะโอ้โหสองอีกแล้วอีดอก
ได้เล่นเป็นคนที่
อะไรอะโอ้ยยาจี้ เลิกมึงอะเฮ้ยมันมีหลุมดำเฮียอะไรของมึงเนี่ยใส่มาทำไม ยุคนี้เขาเลิกใส่แล้วหลุมดำมาเพื่อน
สี่
โหเราโดนแน่เลยว่ะ เอ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออกสวยสวยเก้า โอ้มันสองได้ไงมึงโปปะเนี่ย เด้งอีกกูดูทรงแล้วทรงพระใจแล้วนั่นไงไอ้สัตว์ โอ้โกงเกินสร้างไหนเฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่ค่อยฉลาดทุกคนมันไม่ค่อยฉลาด สวยโอ้โหแล่นดิยายาเพื่อนโอ้สวยสวย มันมันแลนมาเยอะจังวะไอ้เหี้ยนี่ สองแรงนะ อย่าออกโอ้โหเกินไปไอ้เหี้ยอย่านะ ถ้ามันฉลาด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 มันจะวางนั่นนะ สวยครับสวยครับโอ้โหดูครับแลนเต็มเมืองเลยสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยเกม เกินไปเปล่า มามามา ถอยครับผมโอ้โหไม่ออกไอ้เลดมอนอีกตางกี้ก็ไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ยเบิ้ลแปดแบบเบิ้ลเบิ้ล สวย
แปด
เด้งไม่เด้ง เด้ง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เด้ง สวยโอ้เด้งเข้าเกาะไม่ดีเลย
ตาฉันแล้ว
สิบสองได้ปะเอ้ยสิบสองติดคุกปะวะ สวยสวยครับไม่ติดก็ไม่เป็นไร วิ่ง สวยครับผมเด้งขอเด้งขอเด้งหน่อยขอเด้งหน่อยเด้ง
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
สวยสวยอุ้มก่อนอุ้มมันหน่อยอุ้มมันหน่อย
ไฟกำลังจะออกแล้ว
อุ้มมันหน่อยครับอุ้มมันหน่อย อุ้มมันหน่อยครับ ตัดนางฟ้า เด้ง นี่ครับผมไม่ไงแต่วิ่งนี่โอ้โหมันคอมโบสัสๆ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เด้ง วิ่งไม่เด้งอ่ะจะเด้งทีหลายรอบเกินไปแต่เครื่องบินเราไม่ออกเลยวะ สงสัยเราไม่ไม่ถอยผ่านแถวนี้เลยมั้ง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันล่อผมแล้วทุกคนมันจะล่อผมไอ้เหี้ยนี่กูเล่นตั้งนานมันจะฆ่ากูงี้เหรอไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยกูเล่นตั้งนานบ้าเปล่าไม่เอา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเล่นตั้งนานไอ้เหี้ยนี่
ไฟกำลังจะออกแล้ว
ไม่เพื่อนอย่า ตัดนางฟ้ามีเปล่าเด้งหน่อยดี โอ้โห เออมันไม่บั๊กเลยเออผมผมผมยังไม่เคยเจอบั๊กเลยทุกคนรู้ไหมตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอบั๊กเลยนะ ไอ้บั๊กเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้โหโดนดูดเงินไอ้ที่ ตัดนางฟ้ามีหรือโอ้โหตัดเจ็ดสิบ ผมว่าผมว่าผมรอดว่ะ
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
อุ้ยเด้งโอ้โดนสองทีเหรอไอ้สัตว์อะไรของมึงเนี่ย โอ้อะไรไม่รอดอ่ะเพื่อน
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โอ้ ไม่เอารอดตายเลยสัตว์
โหยเกือบชนะแล้วเชี้ยว
โอ ยเหี้ยกูโชว์เทคหน่อย แม่งฆ่ากูทีเดียว นี่ผมมันคือมันไม่มีจี้ป้องกันนะครับ หรือวิ เออหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนจัดแล้วเป็นไอ้นี่แทนก็ได้นะ อะไรวะ ถอดเครื่องบินเนี่ย ถอดเครื่องบินที่เป็นอะไรของกันดีอะไรดี ของกัน รองเท้ามันต้องกระโดดสองทีอ่ะ เอ้ยผมไม่รู้อ่ะ เครื่องบินถอดถอดเครื่องบินเป็นเจ็ตแทนก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวเป็นเจ็ตแทนก็ได้นะ นี่ ก็ผมก็ นี่ครับผมก็จบตัวเองผมก็แบบจบกันแค่นี้นะผมก็แบบผมจะมาลองตัวใหม่ๆแปลกๆมาด้วยนะครับผมแบบว่าตัวเก่าๆมาลองใส่จี้ให้มันดูโหดอย่างเงี้ยตะกี้ก็ตบมีมิเนียนไปแต่ก็แพ้เฟยเฟยหัวเควยนั่นน่ะโอเคผมก็บ๊ายบายผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย